จริงก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะจะอยู่ในหลักสูตรโหงวเฮ้งขั้นสูงนะ แต่ว่าวันนี้ก็จะแบ่งปันในส่วนที่เราจะเห็นชัดๆและเห็นบ่อยๆ ถ้าเห็นอยู่ตรงประมาณ ข้างๆหน้าผากประมาณนี้นะคะ ข้างๆหน้าผากเนี่ยดูหมองคล้ำ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เป็นพิเศษ อาจจะมีความไม่สะดวกสบาย อาจจะมีความผิดพลาด อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุที่จะต้องระมัดระวังในการเดินทาง ถ้าในสมัยก่อน สินแสเห็นแบบนี้ก็คือจะงดให้เดินทางเลยคำว่าเดินทางก็คือการเดินทางไกล
ครับ
แค่ตื่นเช้ามาไปทำงานแบบนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้คือจุดที่1ที่อยากให้สังเกต จุดที่2ก็คือตรงบริเวณกลางหน้าผาก ตั้งแต่กึ่งกลางหน้าผากจนถึงหว่างคิ้วแถวนี้ทั้งหมดนะคะ ถ้ามีความหมองคล้ำขึ้นมาก็แปลว่าต้องระมัดระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสี
ครับ
การทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง แต่